เมื่ออายุเริ่มมากขึ้น แปด สิ่งนี้ควรลด ละ เลิกได้แล้ว หนึ่ง เลิกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป มันเป็นตัวบอกถึงประสบการณ์ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เราไม่สามารถเลี่ยงความแก่ได้ สิ่งที่ทำได้คือภูมิใจกับมัน และจงแก่อย่างสง่าดีกว่า สอง เลิกปิดกั้นตัวเองที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อายุก็ปูนนี้เราอาจจะพลาดอะไรหลายๆอย่างไป เพราะการไม่เปิดใจตัวเอง ดังนั้นลองเปิดใจและเรียนรู้ คุณจะพบว่าโลกมันกว้าง อายุที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้เลย ทำความรู้จักกับเด็กรุ่นใหม่ๆบ้าง จะได้เข้าใจสังคมยุคปัจจุบัน สาม เลิกโหยหาความรัก ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วก็จงกลับมาดูแลคู่ชีวิตและลูกๆดีกว่า พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนที่หวังดีกับคุณโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่ถ้าคุณโสด มันไม่ง่ายเลยที่จะหาคู่ชีวิตที่รักคุณมากกว่ากระเป๋าสตางค์ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังง่ายกว่า สี่ เลิกทำงานหนัก ถ้าอายุห้าสิบแล้วยังไม่ขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร แบบนี้ก็คงไม่ได้อยู่ในสายตาเจ้านายสักเท่าไหร่ เมื่อเป็นแบบนี้ก็จงอย่าเสียพลังชีวิตไปกับการทำงานหนักอีกต่อไป เอาเวลามาดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่า อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกหลานที่คุณรัก ใช้ชีวิตกับพวกเขาให้มีความสุขที่สุด ห้า เลิกสนใจว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง หัดปล่อยวางและลดตัวตนลงบ้าง กลับไปหาเพื่อนที่ดี เพื่อนที่จริงใจกับคุณ ออกห่างจากคนที่ไม่จริงใจ และเลิกคบคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ หก เลิกนึกถึงความล้มเหลวที่ผ่านมา เพราะการคิดถึงแต่เรื่องเหล่านั้น จะทำให้ความสุขที่ควรจะได้รับมันหายไป ให้ลองคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ แล้วจงลงมือทำ เสมือนว่าคุณจะมีอายุยืนยาวได้ถึง แปดสิบ ปี เจ็ด เลิกกังวลเกี่ยวกับการทำงานและการหางานใหม่ ถ้าเข้าวัย ห้าสิบ แล้ว คุณควรจะมีงานที่มั่นคง และเป็นงานที่คุณรักจริงๆ เพราะถ้าไม่ใช่ตัวตนของคุณ ไม่ได้รู้สึกว่าชอบงานนั้นจริงๆ มันก็คงสายเกินไปที่จะเริ่มใหม่ สิ่งที่ทำได้คือ อดทนทำต่อไป เพราะถ้าจะหางานใหม่ ต้องเป็นงานที่คุณอยากทำหลังเกษียณดีกว่า แปด หยุดการเล่นโซเชียลที่เกินความจำเป็น อย่าเสียเวลากับโลกโซเชียลเกินไป เว้นแต่ว่าคุณใช้ในการติดต่อเพื่อนเก่าๆ หรือหาสิ่งที่มีประโยชน์ เล่นได้แต่ต้องจำกัดเวลา เพราะบางทีเล่นแล้วเพลิน มันทำให้คุณเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์